อัปเดตอาการล่าสุด บิว ภูริพล บุญสอนหลังเกิดได้รับบาดเจ็บกระทันหัน ระหว่างลงวิ่งป้องกันแชมป์ 200 เมตร ชายซีเกม 2023 กรณีภูริพล บุญสอนลมกรดหนุ่มวัย 17 ปีเกิดอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อกระตุกกระทัน ระหว่างลงป้องกันแชมป์วิ่ง 200 เมตร ชาย ซีเกม 2023 ที่สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโชกรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชาในวันที่ 8 พฤษภาคม 66 โดยอาการเจ็บบิวภูริพล ทำให้ต้องทิ้งตัวลงทันทีวิ่งไม่จบการแข่งขัน ด้าน ต้า สรอัดดาบบังอีกหนึ่งลมกรดไทย สปีดเข้าเส้นชัยคว้าเหรียญทองด้วยเวลา 20.62 วินาที อัปเดตอาการบาดเจ็บล่าสุดบิวภูริพล บุญสอนเจ้าของสถิติซีเกม 20.37 วินาที หลังเกิดอุบัติเหตุระหว่างทำการแข่งขันวิ่ง 200 เมตร ชายในกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ประเทศกัมพูชา โดยสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เผยว่าสาเหตุเกิดมาจากกล้ามเนื้อขาซ้ายกระชาก จึงทำให้หกล้มขณะทำการแข่งขันขณะนี้ได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากคณะแพทย์ของการกีฬาแห่งประเทศไทย ทยะ กกท.ที่ดูแลอย่างใกล้ชิดซึ่งอาการดีขึ้นตามลำดับ เบื้องต้นทีมแพทย์แนะนำให้พักรักษาอาการบาดเจ็บ1 เดือนทำให้บิวภูริพล หมดสิทธิ์ลงล่าเหรียญทองซีเกม 2023 ในรายการที่เหลืออยู่คือวิ่ง 100 เมตรชายและผลัด 4x 100 เมตรชาย ในด้านกำลังใจตอนนี้บิวรู้สึกดีขึ้น ขอขอบพระคุณแฟนชาวไทยที่แสดงความห่วงใย และส่งกำลังใจมาให้ในทุกช่องทาง ร่วมกันส่งกำลังใจให้ทัพนักกีฬากรีฑาทีมชาติไทย ในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ระหว่างวันที่ 6-12 พ.ค. ควาย 2566 ณ ประเทศกัมพูชา